ตรงนี้เป็นการทำงานเชิงรุกเนาะ ช่วย save ให้บริษัทได้ด้วย save ทั้งเวลา save ทั้ง cost คุณต้องขอสเปคจากคู่ค้าเราอะ ไว้ดู จะเป็นแคตตาล็อกส่งทางอะไรก็ได้ ตอนนี้สื่อออนไลน์มีเยอะเต็มไปหมดเลย มันไม่จำเป็นต้องส่งเป็นเล่มๆมาให้ดูแล้ว ขอเขาค่ะ ขอมาดู ขอมาดูเสร็จแล้วก็ส่งให้ทีมงานเราดูซะ เวลาซื้อมันจะได้ถูกต้องไม่ผิดสเปค เพราะไอ้พวกนี้ก็ส่งผลไปที่ cost บริษัทเช่นกันนะ เราซื้อของผิดวัตถุประสงค์มาใช้เนี่ย โอ้โห เสียหายและเสียเวลาอีก มันช่วยได้ ช่วยอุดได้ตรงเนี้ย เราก็ทำในทุก material ที่เราซื้อขอสเปค หรือ ใน material ที่เราคาดว่าจะซื้อ ขอสเปค ขอตัวอย่าง ขอแคตตาล็อกอะไรมาเก็บไว้ เราจะสร้างโฟลเดอร์กลางของบริษัทก็ได้ ว่าอันนี้เป็นแคตตาล็อก จากซัพพลายเออร์ส่งมาสินค้าตัวนี้ สินค้าของบริษัทนี้ รูปภาพแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ เซลล์เขามีคู่ค้าเขามีสินค้าของเขาอะเขามีโชว์ให้ดูอยู่แล้ว มีโชว์หน้าตา มีโชว์รูปภาพ มีโชว์ drawing พวกนี้ขอเขามาดูค่ะ แล้วก็สร้างเป็นโฟลเดอร์เก็บไว้ แล้วก็ส่งให้ทีมงานเราดู เวลาเขาสั่งซื้อ มันจะได้ถูกต้องชัดเจน แล้วมันไม่เสียเวลาด้วยไง คือมันอาจจะใช้เวลาทำงานตอนต้น แต่ตอนท้ายแล้วมันส่งผลดีให้กับเราและบริษัทเรา ตอนแรกตั้งต้นเราจะต้องมีการพูดคุย มีขอ มีสร้าง ผังที่จะให้คนเข้ามาดู เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าสร้างโฟลเดอร์กลางเข้ามาดู แล้วก็ขอตรงนี้มันจะเพิ่ม process ของเรา แต่พอได้ทำแล้ว มันลด process อื่นๆของบริษัทลง แล้วมันลดการซื้อของผิดพลาดลงด้วย มันช่วยได้จากการที่เราตั้งใจทำ ตั้งใจคิดว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันช่วยบริษัท มันทำให้เราทำงานง่ายสะดวก ไม่ต้องมาเบิ้ล ไม่ต้องมาซ้ำซ้อนซื้อของผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วมันเป็นผลดี มันเห็นชัดๆ เราโปรโมทได้ เราพูดได้ในสิ่งที่เราทำเนี่ย แล้วเราก็ train ให้ลูกน้องทำในแบบนี้ได้ คุณเอาสิ่งที่ครูบอกคุณเนี่ยไปทำ มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ครูทำงานมา แล้วมัน เป็นผลงานขึ้นมาในสิ่งที่เราทำเล็กๆเนี่ย มันช่วยบริษัทได้ คุณจงทำเนาะเมื่อกี้ เราก็ทำวันละตัว 2 ตัวจากงาน routine ที่เราทำหมดแล้ว เราเคลียร์ลองทำเรื่องนี้สิ วันนี้เอา1ตัวก่อนแล้ววะ แค่คุณทำวันละตัว คุณลองคิดดูดิ ทุกวันทุกวัน material คุณมีตัวเดียวมันก็เสร็จ ตรงที่คุณทำเสร็จแล้วทุก material การที่คุณจะมารักษามาตรฐานมันต่อทำใหม่ เดี๋ยว re ใหม่ มันจะเป็นเรื่องง่ายแล้ว บริษัทนี้มีสเปคอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมอันเก่าใช้ไม่ได้ก็โอเค อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วใช้อันใหม่อัปเดต มันจะเป็นเรื่องง่ายเลย มันจะยากอีตรงตั้งต้นที่ใจเราอ่ะจะเอาไม่เอาดีวะมันจะเหนื่อยนะงานมันเยอะนะแต่ตรงเนี้ยครูบอกเลยมันช่วยให้คุณเติบโตมันช่วยบริษัทได้บริษัททั้งหลายต้องการคนทำงานแบบนี้ค่ะต้องการให้เขา create งานขึ้นมาแล้วก็ตอบโจทย์ช่วยบริษัทได้เขาต้องการอะไรใหม่ๆเข้าไปทำด้วยแน่นอนสิ่งเดิมที่ทำอยู่มันก็ควรจะรักษามาตรฐานให้มันดีแล้วก็อันใหม่ก็ควรจะเสริมเข้าไปเฮ้ยมันบอดตรงไหนวะคุณก็เอาตรงนั้นเข้าไปคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยงานจัดซื้อมันทำอะไรก็สุดแล้วตรงเนี้ยก็รู้แค่เนี้ยก็ทำแค่เนี้ยถ้าคุณอยากรู้เพิ่มก็อัพความรู้เข้าไปคอร์สครูนะคะมันช่วยคุณได้แล้วคนเป็นผู้นำนะคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะมันเหมาะกับคุณมากมันจะเป็นภาพรวมงานจัดซื้อมันจะเป็นการวางกลยุทธ์วางแผนทำ cost saving มันมีหลายอย่างในนั้นบริหารงานจัดซื้อ set flow set form ดูในนั้นมันจะบอกคุณว่าจัดซื้อทำอะไรแล้วบริษัทคุณไม่มีอะไรก็เอาตรงนั้นนะเข้าไปเสริมไปช่วยได้มันจะทำให้คุณมีไอเดียอะไรใหม่ๆเยอะเลยกับการเรียนในคอร์สนั้นคุณจะมองแบบ top view ออกคุณจะรู้ว่าเฮ้ยผู้บริหารต้องการอะไรวะแล้วคุณจะรู้ความต้องการของลูกน้องด้วยเฮ้ยลูกน้องเนี่ยมันต้องทำอะไรวะแล้วคุณจะรู้ว่ากระตุ้นลูกน้องให้ทำงานในจัดซื้อเฮ้ยมันทำยังไงวะในคอร์สนั้นมีแล้วในคอร์สผู้นำครูก็มีสอนไว้นะคะคอร์สผู้นำคนที่เป็นผู้นำมือใหม่เหมาะมากๆคุณจะรู้เลยคุณจะบริหารงานให้ลูกน้องทำตรงตามเป้าหมายได้ยังไง ทั้ง motivate ในเรื่องจิตใจด้วยเนาะครูขอให้คุณโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะเป็นคนทำงานก็ขอให้ คุณเติบโต สิ่งใดที่ดีก็ขอให้คุณได้สิ่งนั้นครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ